เป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โห ชงขึ้นมาเอ้าล้นหรือเปล่าลูกนี้โอ้ยยังเตะได้ครับวัดสันได้ครับอ่านะครับตอนนี้สะใจแล้วครับโอ้โห คิวปูวงศิลป์ก็บอกว่าสะใจครับลูกนี้โอ้เตะได้ไงครับลูกนี้อ่าแล้ว โอ้โห นี่ครับกองเชียร์ครับโอ้เชียร์กันมานะครับ ราคาปั่นป่วนแล้วครับตอนนี้ ราคาฝั่งพลิกมาอยู่เสมอเสิร์ฟ ตอนแรกราคาตามหลังอยู่ครับ สิบสามต่อสิบสามครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ติดชงขึ้นมาเตะลูกนี้หายครับลูกนี้อ่าแล้วครับตอนนี้โอ้โหลูกเตะต้องถือว่าทำเองครับไอ้น้องคนนี้ครับซีแมนครับไม่ใช่เดวิดซีแมนนะครับ แต่เป็นซีแมนนักตะกร้อ โอ้สูสีกันจริงๆครับคู่นี้จากที่นำห่างครับตอนนี้สถานการณ์ โอ้ ว่าไงครับตอนนี้ ใครจะขึ้นแต้มสิบสี่ก่อนครับตอนนี้ ต้องลุ้นครับทางฝั่งติ๊บเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ถ้าใครได้ลูกนี้ก็ขึ้นแท่นไปก็มีสิทธิ์นะครับ ติ๊บเป็นฝ่ายเสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟไปเอ้าจี้ไปลูกนี้ชงขึ้นมายังได้อยู่ลูกนี้สั่นไปลูกนี้เอ้าติดบล็อกครับลูกนี้โอ้โห สถานการณ์ครับนี่ครับกองเชียร์สะใจนะครับด้านหลังครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้โอ้ดูอารมณ์กองเชียร์ครับตอนนี้โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้หลังจากเงียบเชียบไปนานครับโอ้มันจริงๆครับคู่นี้ ว่า นี่นะครับลูกสถานการณ์พลิกผันหรือเปล่าครับ ลูกเดียวเกมได้หรือเปล่าครับตอนนี้ทางฝั่ง สามคนครับ ติ๊บจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟจะปิดเกมได้ไหมติ๊บเสิร์ฟไปลูกนี้ยังได้โยโหขึ้นมาในสองจังหวะยังนี้ชงมาแล้วบล็อกลูกนี้โอ้ยบล็อกออกครับอ่าแล้วครับตอนนี้ วัดมองฟ้าเลยครับบอกว่าพระเจ้าเป็นใจหรือเปล่า โอ้โห
คิดทีเท่าข้อมูลกดดัน
เดี๋ยวบรรยากาศกองเชียร์ครับ โอ้ปั่นป่วนแล้วครับ สิบสามต่อสิบสี่ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ชงขึ้นมาได้โอ้โหติ๊บชงลูกนี้ แต่หยอดโอ้โหเรียบร้อยครับอ่าแล้วครับตอนนี้โอ้โห เริ่มใช้สมองในการเตะแล้วครับตอนนี้อ่าฝั่งนู้นพี่ล่มแกเข้ามาบอกติ๊บแล้วครับอ่าแล้วครับมาเทรนนักเตะแล้วครับมาเทรนลูกน้องในสกัดครับตอนนี้ โอ้โห ต้องติวเข้มกันใหญ่ครับฝั่งนี้กองเชียร์ก็โอ้ทั้งสองฝั่งนี้เชียร์กันอย่างมันเลยครับ ต่างคนต่างลุ้นนะครับ แต้มเดียวจะเกมได้หรือเปล่าครับตอนนี้ สิบสี่ต่อสิบสามติ๊บเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ติ๊บเสิร์ฟไปแต่ย้อนมาให้วัดลูกนี้ชงขึ้นมาวัดทำไงวันนี้ติดบอลเรียบร้อยครับจบเกมการแข่งขันครับโอ้โหสะใจอย่างสุดๆเลยครับต้องฝั่งสามคนโอ้ชนะไปได้สิบห้าต่อสิบสามแต้มครับน่าเสียดายจริงๆโอ้โหนี่ครับกองเชียร์ด้านหลังครับอ่าสีชมพูนั้นคือใครครับ ขวัญใจของติ๊บนั่นเอง โอ้เจ๊คนนั้น โอ้โห พลิกชนะครับอย่างสุดมันเลยครับ แต่ว่าน้ำขามันเป็นตอนแรกก็มาจบเกมจนได้ครับที่สิบห้าต่อ สิบสามแต้มโอ้โหบรรยากาศกองเชียร์ยังคุยกันไม่จบนะครับตอนนี้ คุกรุ่นเลยครับ เป็นเกมการแข่งขันในวัดในเกมที่วัดซันแบ็กแพ้ไปให้กับ ทางฝั่งสามคนนี้ครับ ติ๊บ ซีแมนแล้วก็ก้องหล่าครับสิบห้าต่อสิบสามแต้ม